สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปอาหารที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด แล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรกันมากมายนะคะ ต้อง สี่ร้อย กว่าคลิปนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดนะคะ สไตล์อิตาเลียนนะคะ วิธีทำไม่ยากเลย แล้วก็ทำง่ายอร่อยด้วย ไปดูวิธีทำกันค่ะ น้ำมันมะกอกไปนะคะ หนึ่งร้อย ซีซีนะคะ เห็นใช่ไหมคะ หนึ่งร้อย ซีซี ต่อไปเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เป็นน้ำส้มที่ทำจากแอปเปิลนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ ซีซีนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ ความหวานตามชอบนะคะ ค่ะ แหม่มจะใส่สักประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียม เขาจะเป็นผงๆแบบนี้ค่ะ ถ้า ถ้าไม่มีแบบผงก็ ใช้แบบสดก็ได้ค่ะ เราทำทานเลยนะคะ ทำแล้วทานเลย ไม่ต้องเก็บนาน ถ้าใส่แบบผงก็ใส่ไปสักหนึ่งช้อนก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนชานะ แล้วก็ พริกไทยนะคะ พริกไทยใส่ไปนิดหน่อย แล้วเราก็จะมาใส่เกลือกันนะคะ เกลือก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ใส่นิดเดียว นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไป แล้วสุดท้ายก็จะใส่ใบโหระพานะคะ ความจริงเขาจะใช้ใบโหระพาแห้งนะคะ แต่เราไม่มีแบบแห้งเราก็ใช้แบบสดก็ได้ เพราะว่าทำแล้วก็เดี๋ยวจะทานไม่เก็บไว้นานน่ะนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ เราก็จะปั่นกันนะคะ ก็จะมาเทใส่ถ้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะแหม่มก็จัดจานสลัดนะคะ เป็นผักตามชอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะตักราดลงไปนะคะ สีสวยดีเนาะ ถ้าใช้ ใบสดนะคะ เขาก็จะสีสวยดี โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว พาสตี้หน่อย แต่งให้สวยงาม <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวยกไปเสิร์ฟกันค่ะ